สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดปู่72นะคะพี่น้องค่ะ หลังจากเข้า30 ตรงๆเนาะค่ะแอดก็มาตามต่องวดให้พี่น้อง FC ได้ ตามต่ออีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดปู่เจ็ดสองนาะคะพี่น้องค่ะมาตามแนวทางเนาะค่ะว่าปู่สิให้ต่องวดตัวใดเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะถ้าตามแนวทางกับปูหมานหลายไปไหนเนาะปูสามศูนย์ตรงๆนี้ค่ะ
เวลามันจะไม่ออกไม่ออกไม่จะซื้อ
อืม ได้ปูละหลายอยู่เนาะปู
ตายก่อนก่อนนะนี่ผู้เป็นมาใหม่นะมันบรู้เด้
ค่ะเอาเอาให้ปู
อืม
อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะ พี่น้องของปูปู
งาน บอกจับไหมนี่
เขาโตว่องเลยนะพี่น้อง
คือนี่พยายามพระเจ้าเน้นนั่นนี่ละเรียกกันเรียนเท่าเนี่ย
เน้นล่าง
ค่ะ
สามสูตร
อีกต่างหาก
เออ
แมน
คือเรียนคือเรียนสามสูตรนี่คือเขาจับนี่ปูจับให้ปูจับจังซี่
ลางนะคะ ค่ะ
ตัวกลางเรียกตัดออกนะเออสามศูนย์สามเก้านี่
อืม
คืออันบนนี่ก็สามหาสองหานี่จับอันสองคู่นี่
ค่ะ
นี่ก็คือมาตัดออกแล้วนี่ให้ให้เน้นๆเลยนี่สองห้าสามห้าแล้วก็ล่างก็สามศูนย์สามเก้าทั้งนั้นกันนะให้เน้น
ค่ะ
ค่ะ
เน้นตัวนี้ อืม
ก็คือ
เอาไปมามันก็อย่ามันดังบันปล่อยไปแล้ว ก็เลยสร้างกระแสไปตัวอื่นจากตัวอื่นเอาสามศูนย์ไว้ เพราะว่าซ้ำมันซื้อบ่ได้
แต่ว่า ดีได้ปูมันบ่บ่ติดเหล็กกัน
นี่ หันละถ้า
เพราะว่ามันเป็นเลขที่
ถ้าปูปล่อยตัวใดไปเขาจะสิลงน้ำกลนเบิดเห็นบ่วันที่สิบแปดเขาปล่อยไป
ค่ะ
วัดใดวัดใดก็สิขึ้นมาน้ำกันบัดลายย่อยๆมา
ค่ะ
เลยอวยอวยหีหนี้เล่นลูกหลอกลูกส้นก็เลยจัดอันสามศูนย์นี้นะ
สามศูนย์
แม่ตาตาเจ็ดให้ก็เจ้าไว้อยู่นี่ก็ที่ไว้ตลอดอยู่ตอน
ค่ะ
ไปสั่งกระแสตัวอื่น
แมนเพราะว่าสามศูนย์นี่ตอน
ค่ะ
เออ
แรกที่มาตามตองหวดปูว่องไห้เลยปูว่าตัวนี้สามศูนย์
งาน งาน บ่อยากมันซื้อบ่ได้
ค่ะ
ถ้าเขาปล่อยไปซื้อบ่ได้มันก็บ่มีความหมายมันว่าซั่นนะ
แมนค่ะปู แต่ว่าดีนะคะงวดนี้ไผซื้อคือได้เต็มปู
อืมอืม แม่นเพราะว่า
จ่ายเต็ม
ซุมื้อมันบ่เต็มเด้
แมนก็
แต่ 3 30นี่ตัวเฮากันไว้มัน ได้เต็มอยู่
จ้ะ
สามแปดแปดสามเข้าเจ้ากับจ่ายเคิงสามเก้ากับเคิงแปดเก้ากับเคิงเก้าเจ็ดกับเคิง
ก็คือบอกอยู่อันเออ อัน อืมลอตเตอรี่น่ะนะก็ยังว่า
ค่ะ
ได้แต่30ยังว่าเนี่ย
แมน
ตัวอื่นบ่ได้ได้แต่30ก็ปู่เอาแต่30เนาะ เขาจะเบิ่ง
เออ โอ้ปูเสียลอตเตอรี่ให้เบิ่งได้จักใบละปู
ได้จักใบปู
บ่ละอันเขาเจ้ามาขายหน่อยๆนึง
โอ้นี่หน่อยๆพี่น้องสามศูนย์นะคะเพราะว่าปูได้ว่าได้แต่สามศูนย์แมนเพราะว่าสามศูนย์มันมีคนสื่อปู
โอ้
แม่นก็คือคือคือ
ค่ะ
อ๋อ
วงแล้วนะก็ปู่ก็เลยว่า
โอ้ยบ่หน่อยดอกค่ะ พี่น้องเก็ดใบอยู่นะคะ
คือวงแล้วก็ซื้อได้
ปูได้เก็ดใบอยู่เนาะค่ะสามศูนย์
ตัวอื่นบ่เอานะเอา 30
ว่า
เดี๋ยว
ได้ตรงๆเลยเนาะปูเนาะ
ค่ะ สามศูนย์เนาะปูหมัน
จักใบเจ็ดใบบ่
แมน
แปดใบป่ะ
แปดใบบ่ค่ะ
เอาสี่เออเจ็ดใบเจ็ดใบ
แปดใบ เก็ตใบ
เจ็ดใบเนาะค่ะปาดปูหมานเนาะค่ะพี่น้อง
นี่รางวัลสิมานะ พยายามไว้จังว่า
อ๋ออันนี้งวดสีมาบ่ค่ะปู
อันนี้งวด
แมน
อ๋องวดที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ
สิบเจ็ดกุมภา
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ หาเก้ามาอีกแล้วพี่น้องหาเก้าสองเก้าหาแปด
ห้าเก้า
ถ้าบ่มากะจับนี่ละจับอันนั้นเลย
อ๋อ
จ้า
ห่วยเลขลักเข้างวดนี่เป็น
จับได้เอา อืม มาให้ยังให้สามตัวเดียวอันบ่
แปดเก้า
นี่มาให้สาม
จ้า
สี่ห้า
งวดฝาก งวดฝากไปให้อันจับบักเก้า
อืม
ให้วิ่งเก้านี่งวดนั้นให้จับเก้าให้ให้ใส่สี่เก้าห้าเก้าแล้ว
ค่ะปู ค่ะ
ค่ะ
ก็สองเก้ามันก็ออกกันทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
จ้า
นี่เน้นให้ตัวนี้ฟันนี่หนึ่งเก้าห้าก็ให้ไทบ้านหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หาเก้า
จ้า
แม่นค่ะงวดวันที่สิบเจ็ดก็แตกสามตัว
เพราะว่าเสียงสวนถ้าตรงร้ายมันเสียลำบาก
งวดวันที่หนึ่งกลุ่มภากับเขาสองตัวตรงๆนะคะ
จ้า
พี่น้องงวดนี้ก็มาฟังปูอธิบายให้ฟังนะคะ ว่าปูสีเน้นย้ำให้เป็นตัวใดนะคะ พี่น้องมักตัวใดให้ปูอธิบายให้ฟังนะคะเนาะ
นี่ละ มันมันก็บ่หลายตัวดอก อันนี้ละเฮานี่เรียนเรียนหาเรียนเก้ามานี่
โอ้เรียนหาก็เป็นเก่าเนาะปู
แม่นเฮาก็จับใส่รถนั้นห้าเก้าเออห้าแปดห้าเก้าห้าแปด
ค่ะ อ๋อหาเก้าหาแปดเนาะปู
จ้า
แม่นไว้แล้วแล้วก็บนมันก็มีสามนี่ล่ะนี่สามเก้าแต่ทางเดินมามันมันเป็นสองสองเจ็ดเก้าเด้งวดงวดก่อนนี่มันเป็นอันศูนย์สามแปดนี่
เนาะ โอ้บนบนสาม ค่ะ ค่ะ
มันสิไปทั้งตัวนี้มันสิได้ทั้งบนทั้งล่าง อาจอาจมาได้ก็เลยเขาเขาเลยมารัดไว้สองเก้าไว้ล่างพร้อม
อ๋อ ค่ะ อืมฝนที่ตกแล้วครึ้มอากาศเย็น
ตัวนี้
ค่ะที่ขนาดเทศนี้
กินบนล่างได้แล้วนี่เลขตัวนี้พอมันมาศูนย์ศูนย์สามแปด
อืม อืม ค่ะ
ทางเดินมันนะ
ค่ะ
ถ้าเขาหลักร้อยใส่เจนี่หลักร้อยบักสองก็ดี
แต่ว่า
หึ
คันเล่นลอตเตอรี่นี่ปู่มักตัวใดสุดนี่
ก็ดีเด้สองคู่นี่
อ๋อหาเก้ากับหาแปด
โอ้
หาเก้าก็หา
แมน
บ่
แปด
จ้า
บ่วันสิหลอกไว้อีกบ่ปู่
มันใหม่ๆอยู่วันนี้นั่นอืมถ้าถ้าบ่นั้นดังอ่ะ
ยังใหม่ๆอยู่แม่นบ่ปู่
อืมหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะปู่หาเก้าหาแปดเนาะ
มันซื้อว่าได้เขาจะวันออกมา
อืมค่ะ แม่นอยู่ปู่กันปล่อยออกไปแล้วก็ดังหาซื้อไว้บ่ได้
แม่น
จ้า
ถ้า
ตัวนี้ดังตลอดกาลอยู่แล้วนี่
แม่นหาเก้าหา
หาเก้าก็หา
แม่น
แปดนี่ปู่
แปดนี่
แม่นล่ะลอตเตอรี่มามันถ้าถ้าผู้ปล่อยไปนี่
แต่ว่า
ตัวใดก็สั่งหาหายาก
หายากหมดแม่นบ่ปู่
มันนี่ขนาดเขียน ไปทุกเทียบกันยังติดเบิดสุโตเอ้ยเขียนไป
จ้า
เขียนหลอก
ว่าแต่เบิดเออแม่น
เขียนหลอกไว้ก็ยังมีติดไปดังอยู่เนาะปู่
เห็นปะ แม่นเขาเขียนไปทั้งเจ็ดเก้าอันเก้าเจ็ดเก้าแปดไปก็ยังเอาไปนำเบิด
จ้า
อืมอันเบิดดิบัน
ค่ะ
คือตัวนี้เขาเลยหลอกลูกหลอกไว้อืม
อืม
บ่สั่งกระแท้
หลอกตัวไว้เนาะปู่เนาะ
งวดนี้ปู่ว่ารออีกติ
มันบ่ได้นะมันมันบ่หลาย
มันบ่หลายคู่
เออเดี๋ยวให้อาจารย์มาหลายอันหลายๆก็มาซ้นซ้นกันมันก็สินั่นแล้ว อืม
เดี๋ยวปู่ก็สิได้บอกดอกโตดอกโตแท้บัดนี้
บ่หลายมันก็บ่หลายนี่ได้แค่นี้มันก็พอนั่นนี่ดอก อืม
จ้า
ตัวใดเน้นๆปู่พ่อได้ไปเอาหยิบลอตเตอรี่ไว้
เออ อืมอืม นี่แล้วลอตเตอรี่ก็สองตัวแล้วไว้แล้ว
สองตัวนี่ไว้แม่นบ่ค่ะ
สองตัว
แม่น
ห้าเปะ
หาเก้ากับหาแปด
หา
ที่เน้นๆแม่นบ่ปู่ห้าเก้าก็ห้าแปดเนาะ
แม่น
บ่ตามทางเดินมันก็เรียนหาเก้าละหาเก้าเก้าหาตัวเดียวนี่ละ
หาเก้าเก้าหา
จ้า
แม่น
เน้นหาเก้าเก้าหา
อืม
อืม
ต่อไปนี่สั่งโอ้ยบ่สั่งมันก็ซื้อยากด้วยแล้วเรื่องตัวนี้มันอันตัว
แม่นค่ะ
ซื้อว่าไดปู
เออถ้ามันถ้ามันมาสูตรแบบนี้
มันมันกันทุกงวด
มัน
แม่นมันเป็นเลขอันกันแล้วเออ
ขนาดออกไปแล้วก็ยังกันคือเก่าเลยตัวนี้
อ่านตลอดกาล
จักเป็นจังได
แม่นพอเลขอันนี้เลขคนมักเลขงามหาเก้า
แม่นอยู่งามอยู่ค่ะ
หาเก้าถ้ามันมากก็ถือมาตัวนี้ก็สิพอหาได้หาแปดตาถ้าลงไปมันก็สิหาบ่ได้อืม
อืม แม่นอยู่ปูแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักเลขของปูนะคะเจ็ดสองนะคะเนาะเพราะว่าเลขของปูกับเขาหลายงวดติดนะคะ
อืม
ในงวดวันที่สิบเจ็ดก็แตกสามตัวนะคะกับงวดวันที่หนึ่งกลุ่มภาคกับเขาสองตัวล่างตรงๆนะคะสามศูนย์นะคะตัวปูเน้นไห้วงไห้นะคะงวดนี้
ผู้มัก ผู้ ผู้มักวิ่งก็วิ่งนี่แหละหากับเก้า
วิ่ง วิ่งหากับเก่าบ่ปูโอ้ค่ะ
แม่น วิ่งบนล่าง อืม
บนล่างเลยเนาะปู
มีให้เห็นแม่น
ค่ะ แล้วก็เลขล่างของปูนี่ปูมักนะคะมักแห้งเด่นตัวเด่นคือหาเก่าหาแปดก็มักอยู่พี่น้อง แต่ว่าหาเก่านี่เป็นเลขเด่นของปูนะคะ เนาะเด่นเก่ากับหาปูก็เลยมักหาเก่าพี่น้องก็ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ เนาะเพื่อมักเพื่อชอบก็จัดตามนะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะเนาะเป็นแนวทางเลขก็มีเขามีหลุดพิจารณาในการรับชมเบิ่งนะคะ
เดี๋ยวบ่หลายตัวดอกเลข
สามตัวนี้ มีคู่เดียวบ่ปูงวดนี้
อืม ชุดเดียวกันเท่านั้นนะ
อืมคือหน่อยแท้ปูงวดนี้สามคู่
ทั้ง ทั้งเดินมากกันเนาะ
อืมเหลือตัวเดียวบ่คะหรือว่าจังไดงวดนี้
มันทางมาจังซี่ <laughs> หาหาหาบ่ได้
โอ้หาบ่ได้เหลือแค่ซ้ำนี้
แม่นคือมันนั่นมันง่ายนะเรียกว่านี่ง่าย
ห่วย สิบ่แตกอีกซะบ่ปูซั่นสามตัว
ง่าย ตามตัวมันก็ซื้อบ่ได้ดอกแต่ลงไป
แม่นอยู่ บ่เป็นหยังปูเทียบเพิ่นหาซื้อได้เนาะปูเนาะ
เออ แม่น
เพื่อเทีย FC เพิ่นหาซื้อได้เพราะว่าเลขปูนี่สามตัวเขาดีเด้อพี่น้องเพื่อติดไว้เนาะปูเนาะตัวละ10บาทเล่นหกประตูเด้อพี่น้องตัวละ10บาท
อืม
งามอยู่ปูสองเจ็ดเก้าปู
มันก็ทางเดินทางเดินมามาหันมา ทางเดินตัวนี้คือศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแปด
แต่ บัดนี้บนนี่ปูปูมักตัวใดเน้นตัวใดนี่ค่ะมักมัก
บนที่มันก็นี่เด้สามตัวนี่ตอนหมุนเอาเนี่ย
คือคือตัดเลนเลยเจ็ดเก้า
ตัดเลนหกประตู
แม่น
อ๋อบ่ถ้าตัดสองตัวนี่คือเจ็ดเก้าไปเลย
คือนี่เด้เขา นี่มันว่าเก้าเจ็ดเห็นไหมเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่เออ
อ๋อเก้าเจ็ด บนเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะปูมักเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
แม่น ถ้าลังเทียมมันอาจอาจลงล่างได้แม่นบ่หาเก้าขึ้นบนตัวนี้ลงล่างก็ได้นะบอกว่าถือเพราะเขาบ่ได้นั่นอยู่
อ๋อ บ่ทันละคัดคักเนาะนี่ปู
มันก็คักแล้วจึงออกเป็นตัวใดแม่น
คักแล้ว อ๋อ
เออ
คักแล้วยังออกเป็นตัวได้ปู่บอก
เออถ้าบ่ถ้าบ่ออกเป็นตัวได้ปานนี้มันก็สิบ่นั่นล่ะว่า
คักแล้ว
คักแล้วมันบ่
คัก
พี่แม่
ปูเนาะ
แล้ว
สูตรก็แล้วบ่ล่ะ
เบิ่ง โอ้ยพี่น้อง
จ้า
อืม
สูตรปูนสมุด
อืม
ตึบบักไงนะคะ พี่น้องสัวสิคัดกรองออกมาได้นะสัวสิได้ตัวดีๆเด็ดๆให้พี่น้อง
ร้อย ร้อยกว่าสูตรพู้นแหล้วอืม
สัวสี ร้อยกว่าสูตรพี่น้องสัวปูสีมาเน้นให้ได้สามศูนย์ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แต่ผม หลายนะ
ปู่ใส่เวลานะคะ สูตรร้อยก็สูตร เบิ่งโลดพี่น้องสมุดปู่ตึบบักไงพี่น้องบ่ตึบหน่อยเด้ค่ะ
ทางเดินทางเดินเดินดีสุดนี่สู่ของเฮาล่ะแต่เฮาเฮ็ดมาโดนแล้วเนี่ย เป็นปีคือกันแล้วเออ
อืม
เพิ่นหัวเขาสามสี่งวดเพิ่นเพิ่นก็หัวก็มาปล่อยนะ
หนูพ่อตาที่เพิ่นว่านางออกก็ปูเหมือนที่หนูมาทายถ้ำเพิ่นก็สิมันเนาะปู่เพิ่นว่ามัก30กับ 83 โอ้เพิ่นสิได้หลายเลยเนาะ
ได้ตัว ได้ได้อยู่ บ่ได้จังไดนะเพราะว่าเพิ่นนั่นมาจอบเอาเลขเนี่ยเพิ่นมาเอาได้ประจำอ่าไทบ้านเขาเขามาเขาเจ้าเขามานี่เขาเจ้าได้ประจำเด้
อืม โอ้ โอ้เพิ่นอยู่ไทยเพิ่นเป็นคนบ้านนี้บ่โอ้
อืม แม่นไทบ้านนี่แหละแม่นไทไทบ้านอื่นก็มาซุมเขาเจ้ามาหมวดพระหมวดหยังคือกันถ้าเขาเจ้าอั่นเดือดร้อนเขาเจ้าเขามาหา
ค่ะ
ค่ะ
อืมพอได้โศกเนาะปู่เนาะ
อืม แม่นแม่นเขาเจ้ามาขอนั่นไปนำเขาก็เอาแบ่งให้เขาเจ้าอัน
ค่ะ
จ้ะ
ไปบางเทียมันก็เขาเป็น
จ้ะ
ค่ะ
บุญเป็นกุศลไปเออ
จ้ะ
บ่ได้คิดหยังอืม
แม่นอยู่ปู่ พอได้
ลางเทียก็
คือเจ้าได้กินได้อยากได้ทานเนาะปู่
ลางเทียก็บอก ผู้บ่มีโชคนั่นเขาบอกจับใส่ก็บ่ได้เด้อืม
แม่นปู่
เป็น
ค่ะพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ปู่72ก็เข้าล่างตรงๆเนาะค่ะ30เนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาตามต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ได้ให้แนวทางฝากพี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็บอกว่าคักแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ตัวเด่นก็คือ 5958เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอ หาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ